คนวันนี้เราจะมาแนะนำครีมกันแดดตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะนาลองใช้ครั้งแรกนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะมันคือกันแดดตัวนี้นะคะ ชื่อว่ามียูซัน UV ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาไม่เหมือนครีมกันแดดที่อื่นแน่นอนเดี๋ยวนาให้ดูเนื้อครีมของเขาก่อนนะคะ เนื้อครีมของเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็เป็นเนื้อเหมือนเนื้อโลชั่นเลยค่ะ คือมีความบางเบานะคะ ไม่เหนอะหนะแล้วก็ช่วยทำให้ผิวนะคะ มันดูฉ่ำวาวสุขภาพดีมากๆเลยนี่นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะชอบทาก่อนแต่งหน้านะคะ ทุกคนแล้วเหมาะมากเลยนะคะสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายเพราะว่าปกตินาเป็นคนผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ คนแพ้ง่ายใช้ได้เพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีครีมรองพื้นผสมนะคะ ก็คือช่วยให้ผิวหน้านะคะ ไม่อุดตันค่ะทุกคนใช้ดีมากๆจนนาต้องมาบอกต่อเลยค่ะ ตัวนี้แล้วก็ใครที่เวลาออกแดดแล้วผิวหน้าไหม้ง่ายนะคะ ตัวนี้นะแนะนำเพราะว่าเขากันแดดสูงถึง 50 เท่าเลยค่ะ ทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับครีมกันแดดมียูซัน UV ตัวนี้นะคะ ใช้แล้วนี้นะคะ ผิวหน้าดูฉ่ำเงามากๆแบบนี้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ